สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรจนาที่ดินสวยจังหวัดสุพรรณบุรี คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บึงลาดบัวตำบลดอนมะเกลืออำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ดิฉันอยากจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวค่ะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็คือบึงลาดบัวนะคะ เป็นสถานที่แห่งใหม่ของตำบลดอนมะเกลือค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในระหว่างการปรับปรุงแล้วก็ก่อสร้าง เป็นที่ให้ความสนใจกับนักท่องเที่ยวในหลาย ๆ จังหวัดแล้วก็หลาย ๆ ตำบลด้วยนะคะ แต่ที่ดินของเราไม่ใช่แปลงนี้ค่ะ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านข้างนะคะ จะอยู่ด้านข้าง คุณผู้ชมลองสังเกตนะคะ สังเกตเห็นหลังคาสีน้ำเงินไหมคะ ที่เป็นบ้านนะคะ ที่ดินของเราจะอยู่แปลงนั้นนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากบึงลาดบัวเนี่ยไม่ถึงสองกิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่ถึงสองกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปชมนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยสวยยังไงพิเศษยังไงแล้วคุณผู้ชมจะสนใจจะตัดสินใจไหมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ดิฉันกำลังจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมที่ดินแปลงสวยๆแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนนะคะ จะเป็นถนนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้านหน้าก็จะมีคลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าของเรา อนาคตก็จะลาดยางแล้วนะคะ คุณผู้ชมโครงการมาแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าถึงที่ดินของเราตำบลดอนมะเกลือของเราค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ พื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตำบลดอนมะเกลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่นา เลี้ยงกุ้งแล้วก็เลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ทำนาทำสวนเกษตร เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมสังเกตก็จะเห็นเป็นเป็นคลองนะคะ เป็นคลองขนาดเล็กนะคะ วิ่งตั้งแต่ถนนนะคะ ลงมาสู่ที่ของเราเลย ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็มาถึงแล้วนะคะ ไม่ถึงสองร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่แปลงสวนผักสวยๆที่ดิฉันพาคุณผู้ชมมาชม เนื้อที่แปลงนี้นะคะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดไร่สิบตารางวานะคะ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ คุณผู้ชมคะ ด้านซ้ายของดิฉันนี่นะคะ ก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะคะ คลองส่งน้ำวิ่งผ่านนะคะ วิ่งผ่านที่นะคะ โดยรอบเลยนะคะ โดยรอบเลยนะคะ ในที่ตอนนี้นะคะก็จะมีเป็นเจ้าของที่เนี่ยจะทำเป็นแปลงแปลงมะระอยู่นะคะ แบ่งเป็นแปลงมะระทั้งหมดเลย ยี่สิบเจ็ดไร่เต็ม คุณผู้ชมลองดูบรรยากาศรอบๆนะคะ บอกได้เลยว่าที่นี่อยู่ใกล้กับบึงลาดบัวนะคะของตำบลดอนมะเกลือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่คนกำลังให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะ นอกจากมีแปลงผักแล้วนะคะ ก็ยังมี อินทผลัม นะคะต้นอินทผลัมด้วย นะคะคุณผู้ชมลองสังเกตว่าต้นอินทผลัมนี่จะปลูกรอบที่เลยนะคะโค้งนะคะ ตั้งแต่ทิศ ทิศใต้ นะคะ ทิศใต้โค้งไปนะคะทางทิศตะวันออกนะคะไปจนสุดที่เลย ที่แปลงนี้นะคะหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะคะลึกเข้าไปสามร้อยเมตรนะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นแปลงใหญ่เป็นแปลงขนาดใหญ่ นะคะคุณผู้ชมจะซื้อเก็บก็ได้นะคะซื้อเก็บไว้กินกำไรก็ได้หรือว่าจะซื้อแล้วก็ทำสวนผักหรือจะทำเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าจะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะคะหรือว่าจะมาพักผ่อนต่างจังหวัดก็ได้ค่ะ ด้านหน้าที่ของเราก็จะมีเป็นบ่อน้ำนะคะบ่อน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรของเราด้วยเป็นบ่อน้ำส่วนตัว ส่วนถนนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งทำขึ้นเพื่อใช้นะคะ รถวิ่งเพื่อจะเก็บพวกผลผลิตทางการเกษตรด้านในก็จะมีบ้านนะคะเป็นบ้านพักสำหรับทำการเกษตรไว้หนึ่งหลังด้วย บอกได้เลยค่ะคุณผู้ชมราคานี้ถูกมากๆคุ้มมากๆค่ะไร่ละ สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะยี่สิบเจ็ดไร่เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าที่แปลงนี้นะคะนอกจากจะบรรยากาศได้นะคะราคาไม่แพงยังติดถนนทั้งหมดสามด้านนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมออกไปด้านนอกนะคะขับเลาะไปชมพื้นที่ของด้านข้างของแปลงนี้นะคะว่าถนนเนี่ยจะติดตรงช่องไหนบ้างแล้วก็ทะลุไปตรงไหนได้บ้างนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันเลยค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมนะคะชมบริเวณรอบๆที่ของเราอันนี้ก็เป็นต้นอินทผลัมนะคะกำลังออกผลผลิตอย่างเต็มที่เลยค่ะ ซื้อที่ดินแปลงนี้แถมต้นอินทผลัมด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าที่นะคะมีถนน นะคะ เป็นถนนของกระทรวงเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เสียงนกทำรังด้วยค่ะคุณผู้ชม ความรู้สึกตอนนี้เหมือนเรามาเที่ยวอยู่ที่สวนเกษตร บรรยากาศร่มรื่นมากๆ ด้านขวาที่ติด แปลงที่ของเราก็จะเป็น ที่นา ที่นานะคะ ที่นาแถวนี้ก็จะทำได้ประมาณปีละสามครั้งนะคะเพราะว่าน้ำไม่ท่วม ค่ะด้านข้างที่ก็จะมีเป็นแหล่งน้ำนะคะ แหล่งน้ำเลาะตามที่ของเราไป อันนี้ขับมาตั้งนานแล้วยังไม่ยังไม่รอบเลยนะคะแสดงว่าที่เนี่ย ใหญ่มากๆเยอะมากๆคุ้มมากๆค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะคะคันคลองที่อยู่ตรงด้านหน้าอันนั้นจะเป็นถนนถนนตัดผ่านเข้ากับบึงลาดบัวอย่างที่ดิฉันเรียนไปแล้วข้างต้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ผู้คนกำลังให้ความสนใจตรงนี้นะคะเราอยู่ห่างจากบึงลาดบัวประมาณแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเอง หน้ากว้างหนึ่งร้อยสามสิบเมตรลึกเข้ามาสามร้อยเมตร ซื้อที่ดีกว่าเอาเงินฝากธนาคารนะคะคุณผู้ชมแล้วราคาไม่แพงเลยค่ะอย่างที่ดิฉันเรียนให้ทราบ แหล่งน้ำเรามีรอบที่เลยนะคะ ค่ะตอนเป็นยังไงคะคุณผู้ชมคะถูกใจไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะคะเป็นธงสีแดงๆนะคะที่อยู่ ที่อยู่เป็นถนนสีขาวๆอะค่ะคุณผู้ชมอันนั้นคือจะเป็นบึงลาดบัวนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เหมือนที่ดิฉันเรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบถ้าคุณผู้ชมซื้อที่แปลงนี้นะคะอนาคตอาจจะทำเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะเพราะว่ายังไงก็ต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมอยู่แล้ว สวยงามมากๆค่ะคุ้มสุดๆเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันขอฝากที่สวยๆแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะราคาไร่ละ สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะถ้ายังไงกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจรจนาที่ดินสวยจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ